อย่ากระนั้นเลยนะเราจะต้องตัด y ทิ้งแต่ตรงนี้ต้องโน้ตไว้หน่อยนะครับว่าในที่นี้เนี่ยเราคิดไว้ก่อนนะว่าเราตัดได้เพราะ y ไม่ใช่0นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดแล้วเราก็จะได้เป็น4เท่ากับ 3r บวกกับเศษ1ส่วน r อันนี้เก็บไว้ เพราะอะไรเพราะมันอยากรู้ r ไม่ใช่เหรอ ถ้ามันอยากรู้ r เดี๋ยวตรงนี้มันทำให้หลุด แล้วคุณหลุดได้หรือยังอ่ะคุณก็เอา r คูณตลอดก็กลายเป็นพหุนามกำลังสองถูกไหมคุณก็แยกด้วยมือแยกออกก็ดีใจด้วยถ้าแยกไม่ออกคุณก็ใช้ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4 ac ส่วน 2a แน่นอนคุณควรจะต้องได้ r ออกมา2ค่า โอเคไหมครับการที่คุณได้ r ออกมา2ค่าเนี่ยมันจะมีค่า r ค่าหนึ่งที่มันโดนกำจัดทิ้ง และมูลเหตุที่มันโดนกำจัดทิ้งก็เพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยเป็นตัวบอกเรา การที่ x ไม่เท่ากับ y แปลว่า r ต้องไม่ใช่1ใช่ปะเพราะถ้า x เท่ากับ y อีนี่เป็นเลขาคณิตมันเท่ากับ y ได้แปลว่า r เป็น1คูณกันแล้วมันก็ได้ตัวเดิม ดังนั้น r ที่มันหลุดจากเนี่ยจะมีอยู่2ค่าค่าหนึ่งเป็น1คุณเอาทิ้งอีกค่าหนึ่งนั่นแหละคือคำตอบ โอเคนะครับ ดูข้อต่อมาข้อ2ข้อนี้ไม่มีอะไรเลยนะจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่น่าสงสารนะคนออกเนี่ยเพราะเขาได้โควต้าออกมาข้อเดียวแต่เขาอยากจะวัดคุณหลายๆอย่างเขาก็เลยเอาทุกอย่างมาเพราะถ้าเป็นไปได้อีกหน่อยข้อสอบปีหน้าเขาอาจจะเอาถึง Z นะแล้วก็มาถามกันว่าเอาบวกกันถึง Z ได้เท่าไหร่เพราะมันอาจจะมีการประกวดออกข้อสอบยากไงถ้าออกอย่างนี้เราจะได้รางวัลนะครับแต่ทีนี้มามองแล้วมันไม่ยากเท่าไหร่หรอกเพราะว่าอีตัวนี้ถ้าคุณดูดีๆนะ A เนี่ยแป๊บเดียวหลุด เพราะยกกำลัง k k มันผันไปใช่ไหมมันก็วิ่ง1ลบ1 1ลบ1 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 1ลบ1อย่างนี้ไปเรื่อยๆพอตบรวมกันเส้นอย่างนี้100ตัวคุณปั๊บอย่างนี้ปุ๊บเหลือ0เพราะอะไร เพราะมันเป็นเลขคู่ถูกป่ะไม่ใช่ตบทุกครั้งมันเป็น0นะแต่ตอนนี้มันเป็นเลขคู่เพราะมันเอาตั้งแต่1ถึง1000มันก็จบ A เป็น0กลับบ้านได้ B เป็นอย่างนี้ที่อย่างนี้นะคนที่ช่วยคุณคือ sum i กำลังสองแต่อย่าลืมว่า sum i กำลังสองที่ท่องมาจากบ้านว่าเป็น n n คูณn คูณ n บวก1คูณ 2 n บวก1ส่วน6นั้นเนี่ยนะมันจะต้องรันตั้งแต่1แต่ตอนนี้มันเป็นรันตั้งแต่3ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรแก้โจทย์เปลี่ยนเป็นเลข1ซะแล้วก็ลบ sum ประเภทอย่างเงี้ยตั้งแต่1จนถึง2เพื่อให้มันได้สตาร์ทตั้งแต่3จริงๆและตรงนี้นะขอร้องไม่ต้องใช้สูตรหรอกนะเพราะนับนิ้วเอาก็ได้ใช่ปะแล้วก็หักทิ้ง โอเคไหมต่อมาตัว C ทำอะไรนี้ sum ค่าคงที่ได้ k คูณค่าคงที่ก็จบสุดท้ายทำยังไงดึง2ออกมาข้างนอกอีนี่รวมกันไปจนถึงอนันต์1ส่วน2ยกกำลัง k คืออนุกรมเลขาคณิต r เป็น1ส่วน2ค่าสมมุติของ1ส่วน2น้อยกว่า1ลู่เข้าลู่เข้าสู่ a 1ส่วน1ลบ r a 1คือ1ส่วน2 r คือ1ส่วน2 1ส่วน2ส่วนด้วย1ลบ1ส่วน2คือ1ส่วน2 1ส่วน2ตัด1ส่วน2ได้1คูณ2ได้2อีนี่ได้2นี่กระพริบตาแค่นั้นมองเฉยๆแล้วก็ได้คำตอบดังนั้นเนี่ยนะว่าเขาไว้ตั้งแต่แรกนะปรากฏว่าข้อนี้กระจอกว่ะ ใช่ป่ะ คิดดีๆอ่ะไม่มีอะไรเลยนะ มันก็แค่ว่าคุณต้องอ่านมาจากบ้านอยู่แล้วเพียงแค่ว่าเขาเอาไอ้ของง่ายๆที่คุณอ่านมาจากบ้านมาถามตรงๆเท่านั้นเองชั่วแต่ว่ามันอาจจะเยอะไปหน่อยแล้วทำให้มันขู่ฟ่อๆให้ดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไร นะครับ ข้อ3ข้ามไป ดูข้อถัดมาอยากจะดูข้ออะไรผมจะอยู่ตรงนี้อีกไม่นานหรอกนะแล้วก็จะไปที่อื่นละ ข้อ3ข้อ4ไม่ง่ายนะ ดูดีๆไม่ง่ายนะ เป็นข้อที่ ผมก็ไม่สามารถทำเสร็จได้ภายในเวลา3นาทีหรอก แต่นี่จะทำให้คุณดูด้วยความรู้สึกว่าโอ้โหคนสอนมันเก่งซะเหลือเกินนะมันทำแป๊บเดียวออกแต่จริงๆแล้วมันเตรียมมาจากบ้าน มันรู้อยู่ก่อนแล้วว่าทำยังไง โอเคไหมครับปัญหาคุณกับผมเหมือนกันถ้าผมเจอข้อนี้จริงๆในห้องสอบผมก็ต้องนั่งคิดนั่งงงอยู่ละสักพักหนึ่งนะครับเอาละสิ่งที่เขาบอกคุณก็คือ a1 a2 บวกกันจนถึง an เนี่ยมันยุบเป็นอย่างนี้ได้ ประหลาดเนาะเพราะ a1 บวกกันจนถึง an แปลว่าอีก้อนสีเขียวเนี่ยมันต้องมี an ซ่อนอยู่ถูกไหมแต่อีผลรวมของมันแล้วเนี่ยมันก็กลับขึ้นอยู่กับ an อีกครั้งหนึ่งและคูณอยู่กับ n กำลังสองแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เสมอๆเลยนะสำหรับ a1 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆถ้าเขาบอกว่าไอ้ตัวแรกคือ100คำถามคือสิ่งนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ คุณจะรู้สิ่งนี้เป็นเท่าไหร่ได้ keyword ของมันคือ an เป็นใครเพราะฉะนั้นไฮไลท์ของข้อนี้คือถามหา an ถามหา an นะครับ เส้นเนี้ย a1 บวก a2 บวกไปเรื่อยๆจนถึง an ลบ1บวกกับ an เท่ากับ n กำลังสองคูณอยู่กับ an ก็คือ ผมจะโยก an ไปฝั่งนี้ มันก็จะกลายเป็น a1 บวกกับ a2 บวกไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่ n ลบ1ตัวก่อนที่ n นะ และพอเอา an ไปลบผมก็ดึง an ออกกลายเป็น n กำลังสองลบ1ใช่ปะ คือทำให้มันไม่ขึ้นต่อกัน แล้วทำอย่างนี้มันดียังไงมันดีตรงที่ว่าไอ้ก้อนเนี้ย คุณคิดว่ามันเรียกว่าอะไร มันเรียกว่าอะไร มันเรียกว่า n ลบ1ยกกำลังสองคูณอยู่กับ an ลบ1ใช่ไหม คือมันคิดย้อนอีกหนึ่งรอบอะเพราะว่าอีนี้ก็สั่งให้เอาตั้งแต่1ถึง n มาบวกกันนะตัวเนี่ยนะมันเท่ากับไอ้เจ้าตัวห้อยในกำลังสองและคูณกับพจน์สุดท้ายเพราะฉะนั้นถ้ามันบวกกันแค่ an ลบ1มันก็แปลว่ามันเอาอีตัวห้อยในยกกำลังสองและคูณกับมันได้พจน์สุดท้ายตัวนี้ก็คือ an ส่วนด้วย n กำลังสองลบ1ผมพยายามจะทำอะไรผมพยายามจะทำให้มันกระชับขึ้น กระชับขึ้นไปทำไมกระชับขึ้นเพื่อหวังว่าในที่สุดแล้วมันควรจะเหลือ an ให้ผมเท่านั้นเพราะถ้ามันเหลือ an ผมก็จะใส่เข้าไปงานผมก็จะจบกลับบ้านนาที ดังนั้นตอนนี้ถ้าเราต้องการหา an an คืออะไร an ก็คือ n ลบ1ยกกำลังสองหารด้วย n กำลังสองลบ1แล้วก็คูณอยู่กับอะไร an ลบ1อุตสาหาแทบตายจะได้ an an หน้าตาเป็นอย่างนี้โยนเข้าไปในนี้ได้หรือยังคำตอบก็คือยังยังเพราะอะไรเพราะตอนนี้เนี่ยคุณอยากจะรู้พจน์ที่9รู้ได้ไหมก็บอกรู้ได้แล้วจะรู้ได้ยังไงก็ตอบฉันก่อนสิว่าพจน์ที่8เป็นอะไร แล้วพจน์ที่8จะเป็นอะไรก็ตอบให้ฉันให้ได้ก่อนดิพจน์ที่7เป็นอะไรมันก็จะถามไล่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่การถามไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าคุณรู้ตัวแรก มันก็ย่อมตบโต๊ะทีหนึ่งแล้วมันก็พุ่งขึ้นมาทั้งหมด ตอนนี้คุณรู้ตัวแรกว่า a1 คือ100คำถามก็คือแล้วคุณจะรู้ได้ไหมว่า an คืออะไร คำตอบก็คือทำได้แต่ ยาก มันก็ไม่ยากหรอกนะแต่มัน ดูแล้วไม่น่าทำเอาละทำตั้งต้นอย่างนี้ an เท่ากับ n ลบ1ยกกำลัง2นะครับส่วนด้วย n บวกกับ1แล้วก็คูณกับ an ลบ1แค่นี้นะเรารู้ว่า a 1คืออะไรคือ100ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้า a 1เป็น100ผมถามคุณว่า a 2คืออะไร a 2คืออะไรก็อยากจะเปลี่ยน n ตัวนี้เป็นเลข2ใช่ไหม ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน n ตัวนี้เป็นเลข2เราทำยังไงได้ ผมน่าจะทำอะไรผิดบางอย่างนะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ มันโยนลงมาหาร เดี๋ยว เริ่มต้นตั้งแต่นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ถูกไหมครับ a 1บวกกันจนถึง an เท่ากับ n ยกกำลัง2คูณอยู่กับ an เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมยุบมาเป็น n ลบ1ยกกำลัง2 an ลบ1นะครับก็คือ an คูณอยู่กับ n กำลัง2ลบ1เพราะฉะนั้นหารออกมาได้ตัวนี้นะผมทำให้มันดูดีกว่านี้หน่อย ผมผิดก็เพราะว่าผมหารตรงนี้ผิดนี่ไงคุณดูนะความ สับเพร่าเห็นไหมหน้าตาตัวนี้ลอกมาก็ไม่เหมือนเดิมมันต้องเป็น n กำลัง2แล้วก็ลบ1แล้วเป็น an ลบ1เอาละ ตัวเนี้ย ถามว่าทำให้ดีกว่านี้ได้ไหม n ลบ1ยกกำลัง2ก็คือ n ลบ1คูณ n ลบ1 n กำลัง2ลบ1ก็คือ n ลบ1คูณอยู่กับ n บวก1นี่คือผลต่างกำลัง2ไอ้เจ้า n ลบ1มันก็ตัดไปวงเล็บ1เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือข้างบนเนี่ยกลายเป็น n ลบ1ข้างล่างกลายเป็น n บวกกับ1แล้วก็คูณอยู่กับ an ลบ1ต้องทำให้มันง่ายขึ้นเพราะอะไรเพราะเราจะคิด a 2แล้ว a 2คือเปลี่ยน n ตัวนี้เป็นเลข2 n ตัวนี้เปลี่ยนเป็นเลข2 an ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลข2 2ลบ1เนี่ยก็ได้1 2บวก1ได้3ก็กลายเป็น1ส่วน3คูณอยู่กับใครครับคูณอยู่กับ a 1เพราะตัวนี้ n เป็นเลข2 a 1คืออะไรก็เหลือกตาไปข้างบนก็คูณต่ออยู่กับ100ต่อมา a 3 a 3คืออะไรก็ใช้3ลบ1ได้2 3บวก1ได้ละ4ก็กลายเป็น2ส่วน4อย่าเพิ่งไปตัดทอนมันนะตัดเนี่ยใครๆก็ตัดได้แต่เขียนอย่างนี้มันจะได้เห็นเป็นแพทเทิร์นแล้วคูณอยู่กับใครครับคูณอยู่กับตัวข้างบนก็คือคูณอยู่กับ1ส่วน3 100ต่อมา a4 คืออะไรครับก็คือ4ลบ1ก็เป็น3ส่วน5คูณอยู่กับ2ส่วน4คูณอยู่กับ1ส่วน3แล้วก็คูณอยู่กับ100แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆคุณเดาได้ไหมล่ะว่า an คืออะไร an คืออะไร ถ้าพจน์ที่2อีนี่เป็น1ถ้าพจน์ที่3อีนี่เป็น2ถ้าพจน์ที่4อีนี่เป็น3ถ้าพจน์ที่ n ตัวนี้ต้องกลายเป็นอะไรครับ n ลบ1ใช่ปะแล้วตัวส่วนของมันเนี่ยถ้าตัวนี้เป็น2เป็น3เป็น3เป็น4เป็น4เป็น5เป็น n ก็จะกลายเป็นอะไรเป็น n บวก1แล้วต่อไปเวลามันคูณเนี่ยมันก็จะคูณลดหลั่นลงถูกไหมครับ3 2 1ไล่แล้วอีนี่ก็ต้องคูณกันไปจนเหลือ1 ถูกปะ ทำนองเดียวกันตัวนี้มันก็ต้องคูณกันไปจนเหลืออะไรครับจนเหลือ3ตัวสุดท้าย โอเค100ก็ยังคงห้อยมาสิงมาขี่กันมาตลอดเวลาคราวนี้อีกก้อนนี้เรียกว่าอะไร ก้อนนี้เรียกว่า n ลบ1 factorial ใช่ปะ1คูณกันจนถึง n ลบ1ในขณะที่ก้อนนี้นะมันก็อยากจะเรียกซะเต็มประดาแล้วว่า n บวก1 factorial เพราะฉะนั้นอยากมากนะก็เรียกไปแต่เรียกไปเขียนแค่นี้ผิดไหมผิดเพราะมันหมายถึงต้องคูณไปถึง2ถึง1เพราะฉะนั้นถ้าจะเขียนมันแล้วข้างบนก็ต้องคูณ2เอาไว้ด้วยเพราะว่ามันจะได้ตัดกันกับตัวข้างล่างจะได้เหลือภาวะนี้ปกติแล้วก็มี100คูณอยู่ก็คือ100โอเคไหมครับดังนั้น2ก้อนนี้ถ้าเรามองอย่างนี้แล้วมันตัดทอนกันได้ไหมการที่เป็น factorial บน factorial ล่างเนี่ยนะครับมันสามารถยืดตัวเยอะได้แล้วสักวันหนึ่งมันจะเจอตัวน้อย2ตัวนี้อะไรเยอะกว่ากันบนหรือล่าง ล่างเยอะกว่าถูกไหมเพราะนั้นล่างเยอะกว่าเพราะฉะนั้นก็ยืดมันยืดเป็น n บวก1ทีหนึ่งมันต้องคูณต่อด้วยอะไรคูณต่อด้วย n พอคูณต่อด้วย n ตัวถัดไปคืออะไรก็คือ n ลบ1แล้วก็หยุดแค่นี้แหละเพราะจะใช้ n ลบ1 fac n ลบ1 fac มันก็จะตัดกับข้างบน พอมันตัดกับข้างบนมันก็หมดไปหมดไปข้างบนก็เหลือเป็น200เนี่ยแหละหน้าตา an เห็นไหมครับที่ up to ขึ้นอยู่กับ n เท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือลิมิตของ n กำลัง2 n เข้าใกล้ infinity ของ an ในที่นี้ก็คือลิมิต n เข้าใกล้ infinity an คืออะไร an ก็คือตัวนี้คือ200ส่วนด้วย n บวกกับ1แล้วก็ n แค่นั้น มันก็อยู่ในฟอร์มของพหุนามหารพหุนามเห็นไหมครับตามชาร์ตแรกสุดเลยที่เราคุยกันดีกรีข้างบนคือเลข2ดีกรีข้างล่างเนี่ยกระจายเข้าไปก็ได้เลข2เพราะฉะนั้นก็ตอบคงเหลือเฉพาะแค่สัมประสิทธิ์เท่านั้นดังนั้นข้อนี้ตอบ200ครับ ข้อนี้ไม่ง่าย เรียกได้ว่ายากอะยาก แต่คีย์สำคัญของมันเนี่ยผมกลับเห็นว่าเป็นบรรทัดนี้ บรรทัดนี้ คุณสร้างบรรทัดนี้ นะครับคุณสร้างบรรทัดนี้ จริงๆแล้วผมชอบตัวนี้มากกว่าด้วยซ้ำเนี่ยอย่างเงี้ยคือมองให้เห็นว่าเอามาแค่ n ลบ1ตัวแล้วมันกลายเป็นแบบนี้จากนั้นพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนี่นะคุณจะเจอในข้อสอบอีกเยอะนะสไตล์อย่างนี้นะเป็น n แล้วก็ขึ้นอยู่กับ n ลบ1นะมันจะแก้ปัญหาได้เพราะว่าคุณก็ค่อยหย่อนไปหย่อนไปเรื่อยๆแล้วคุณเดา นะครับมันควรจะต้องออก เอาละ เหลืออีกเยอะทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของลำดับอนุกรม แต่ละข้อเนี่ย มีเรื่องที่จะต้องให้พูดผมให้คุณดูผ่านๆนะ ข้อถัดมาข้อ5คุณคิดว่าข้อ5น่าจะทำยังไงครับตอนนี้มันมีเบต้าเป็นจำนวนจริง an เนี่ยเขียนขึ้นอยู่กับเบต้าแล้วก็ผลบวก9พจน์แรกมีค่ามากกว่าผลบวก7พจน์แรกของลำดับนี้ เป็นจำนวนเท่ากับ a 108เพราะฉะนั้นมันตีความได้แล้วว่า a 108เนี่ยก็คือ a 8บวกกับ a 9นี่คือความที่ซ่อนอยู่ที่เราจะต้องตีความเอง ผลบวก9พจน์แรกก็คือ a 1บวกกันถึง a 9มากกว่าก็คือเยอะกว่าผลบวก7พจน์แรกก็คือเอา a 1ถึง a 7เอามาลบกันถูกไหมลบกัน e 8กับ9มันก็หลุดลงมาแล้วหลุดลงมาแล้วมันเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับพจน์นู่นน่ะ108นี่คือความที่มันซ่อนอยู่ในนี้นะครับจากนั้นคุณมี an ว่า an เท่ากับเท่านี้นะครับคุณรู้อะไรอีกครับคุณรู้อะไรอีก คุณรู้อะไรอีก คุณรู้ว่า a8 บวก a9 เท่ากับ a 108น้อย108นะคุณก็เปลี่ยน n ตัวเนี้ยเป็น8เป็น9เนี่ยเปลี่ยนเป็น8เปลี่ยนเป็น9เปลี่ยนเป็น108แล้วคุณก็ได้สมการถูกไหม ใช่ปะคุณได้สมการสมการนั้นจะเป็นสมการที่ขึ้นอยู่กับอะไรเท่านั้นครับเบต้า ใช่ปะ พอคุณได้เบต้าปุ๊บคุณก็รู้ว่าเบต้าเป็นเลขอะไรพอคุณได้เบต้าคุณก็ได้ an อย่างสมบูรณ์พอคุณได้ an อย่างสมบูรณ์คุณก็เอาไปหย่อน จริงๆแล้วข้อนี้มันจบแล้วข้อนี้มันถามเบต้าเพราะว่าดีกรีมันเท่ากันเป็นดีกรี1ถูกไหมครับก็ต้องตอบสัมประสิทธิ์สัมประสิทธิ์ข้างบนก็คือเบต้าข้างล่างเป็น1โอเค แค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นตีความตรงนี้ให้ได้นะครับจากนั้นก็เปลี่ยน n เป็น8บวกกับเปลี่ยน n เป็น9แล้วก็จับเท่ากับ108ตกไปตกมาหลุดนะ ข้อ6เป็นของที่ยากนะไปดูเองเพราะว่าอยากจะให้คุณบริหารจัดการของในนี้ซะก่อนให้มันหน้าตาง่ายกว่านี้นะครับแล้วค่อยทำ นะครับตัวที่จะมาช่วยคุณก็คือ conjugate นะครับ ข้อ7นะครับไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอกก็ ดีกรีข้างบนเป็นเท่าไหร่ ไอ้ก้อนเนี่ยดีกรีข้างบนเป็นเท่าไหร่5ใช่ไหมดีกรีข้างล่างเป็นเท่าไหร่5เพราะฉะนั้นมันลู่เข้าสู่ค่าคงที่ คือ k ใช่ป่ะ ใช่ป่ะอันนี้ก็คือ k จากนั้นพวกนี้ทำไงต่อ ฮะทำไงต่อ ก็ลองดูสิว่ามันเป็นลำอนุกรมอะไรเนี่ยมองออกไหมเนี่ยเลเข้าไป15ไปเหลือ6ได้มันต้องทำยังไงมันจะเอาไปลบหรือมันจะเอาไปคูณแล้วถ้าคูณมันจะคูณกับใครเนี่ยอีตัวนี้มันก็ใบ้คุณอยู่แล้ว2ส่วน5ไม่ต้องไปทำมากเพราะฉะนั้นอัตราส่วนร่วมของมันก็คือ2ส่วน5ค่าสมบูรณ์ของมันน้อยกว่า1ใช่ป่ะ ดังนั้นลู่เข้าสู่ a 1ส่วน1ลบ r เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับคำตอบที่เราได้มาก็ตอบไปข้อนี้ผมลอกมาเนี่ยนะตอบ25ไปทำเอาเองนะครับข้อ8เป็นข้อที่ ยากนะเนี่ยที่โมโหเกลี้ยวกล่อดมันก็เพราะว่าเขาว่าไงก้อนเนี้ยมันไม่ใช่เป็นของที่ทำโดยง่าย นะครับการที่จะแยกเศษส่วนย่อยมันมองเป็นเศษส่วนย่อยนะแต่ว่ามันต้องมีการดึงตัวร่วมบางอย่างออกมามีเวลาก็ ไปทำเองทำเองไม่ออกก็คุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อนไม่ออกก็ถามครูที่โรงเรียนไม่งั้นมันต้องคุยกันเยอะพอละเดี๋ยวสอนไม่ทันเปลี่ยนเรื่องใหม่ แคลคูลัส นี่แคลคูลัส เพื่อให้ง่ายนะผมจะไม่ไล่ตามนี้หรอกผมจะ สรุปให้คุณฟังสั้นๆ 1 เรื่องของแคลคูลัส นะครับ คุณต้องรู้ก้อนแรกก็คือ ลิมิต นะครับลิมิตตรงนี้มันมีอยู่2อย่างก็คือการหาค่าลิมิตแล้วก็เรื่องของความ ต่อเนื่อง นะครับทฤษฎีบทลิมิตคุณต้องเข้าใจนะทฤษฎีบทลิมิตส่วนความต่อเนื่องมันเป็นการนำลิมิตไปใช้ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) x เข้าใกล้ a จะมีค่าก็ต่อเมื่อลิมิตของฟังก์ชัน f(x) x เข้า a ทางซ้ายมีค่าและก็มีค่าเท่ากับลิมิตของฟังก์ชัน f(x) x เข้า a ทางขวา ในขณะที่ความต่อเนื่องเนี่ยมันจะต่อเนื่องที่ไหนความต่อเนื่องเป็นสมบัติเฉพาะจุดเพราะฉะนั้นจะต้องบอกว่าต่อเนื่องที่ x เท่ากับอะไรก็บอกมันสิจะต่อเนื่องที่ x เท่ากับ5แต่ x เท่ากับ8ที่ x เท่ากับ a ใดๆแต่ถ้าไม่ได้บอกว่าต่อเนื่องที่ไหนแปลว่าเขากำลังจะเคลมว่ามันต่อเนื่องบนโดเมนของฟังก์ชันนั้น การที่ฟังก์ชัน f ต่อเนื่องบน x ขอโทษการที่ฟังก์ชัน f ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a แปลว่ามันต้องผ่านกฎอยู่3ข้อข้อแรกก็คือลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าข้อที่2 f ที่ a มีค่าแล้วข้อที่3ค่าที่มีของข้อ1กับข้อ2เนี่ยมันเท่ากันโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นการทำต้องทำทั้งขาไปและขากลับได้เช่นให้ตรวจสอบซิว่าฟังก์ชันนี้ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a หรือเปล่าคุณก็เช็ค3ข้อเมื่อสักครู่ถ้า3ข้อเมื่อสักครู่มันมากันพร้อมก็แปลว่ามันต่อเนื่องในขณะเดียวกันเขาอาจจะให้ฟังก์ชันหน้าตาโบโบมาแต่เขาบอกว่ามันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ8การที่มันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ8แปลว่าคุณได้เงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาก็คือลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้8ทางซ้ายเท่ากับลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้8ทางขวาแล้วก็เท่ากับ f ที่8เอง ความสัมพันธ์ที่ได้ขึ้นมาตรงนี้มันจะทำให้เราสามารถแก้ไอ้จุดโบโบตรงนั้นได้ กลุ่มที่2คือกลุ่มของ อนุพันธ์ การหาอนุพันธ์ผมกังวลอยู่2อย่างคือ1โดยนิยาม นะโดยนิยามก็คือต้องรู้ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงจาก x ถึง x บวก h แปลว่าอะไรแล้วก็อัตราการเปลี่ยนแปลงของ x ในขณะจิตใดๆคืออะไรมันต่างกันตรงที่ take limit ของ h เข้าใกล้ศูนย์ เข้าไปเท่านั้นเองใน f ของ x บวก h ลบ fx ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์เพราะเข้าใกล้ศูนย์เมื่อไหร่แปลว่าที่ใดๆต่อมาคือต้องทำเรื่องของอนุพันธ์อนุพันธ์หนึ่งเนี่ยหวังว่าจะให้คุณ diff ได้ นะ diff ได้ diff ได้ diff เป็นก็จบโอเคนะครับ2นะครับ เรื่องของ diff ลูกโซ่ การ diff ลูกโซ่หลายๆคน diff เป็นแต่ปัญหาก็คือ diff เป็นอาจจะทำข้อสอบไม่ได้เพราะข้อสอบก็รู้ว่าคุณ diff เป็นเขาก็เลยจะต้องเลี่ยงไปออกไอ้ของที่คุณทำไม่ได้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็เจ๊งอ่ะเท่านั้นอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะต้องรู้ไปถึงนิยามนิยามก็คือลูกโซ่ตรงนี้มันจะใช้ diff กับฟังก์ชัน composite เวลาคุณมีฟังก์ชัน f คุณมีฟังก์ชัน g คุณเอามากระทำกันโดยการ composite แล้วคุณก็มี x แบบนี้นี่คือมองว่าเป็น1ฟังก์ชันถ้าผมจะเขียนให้คุณดูง่ายกว่านี้ผมเขียนตัวนี้เป็น h แทนมันก็กลายเป็นชื่อฟังก์ชันใหม่แต่นี้จะเขียนขึ้นกับชื่อฟังก์ชันเก่าถ้าเราเอาฟังก์ชันนี้ไป diff ก็ใช้สัญลักษณ์อย่างนี้ มันย่อมได้อะไรครับ f ของอะไร g F prime อะไร f prime gx คูณอยู่กับ g prime x สองก้อนนี้คูณกัน อันนี้รู้หรือเปล่า ไม่รู้ก็กลับไปทำให้รู้ซะว่าหน้าตาที่คุณ diff ลูกโซ่เนี่ยมันคืออย่างนี้ เวลาคุณ diff x บวกกับ3 x กำลัง2บวกกับ 3x บวก8ทั้งหมดยกกำลัง9เนี่ย fx เนี่ย แล้วคุณ diff ลูกโซ่ถูกไหมเพราะฉะนี้ก็คือลูกโซ่ที่มันยัดอยู่ใน x กำลัง9มันซ้อนเข้าไปอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้น f prime x มันก็ได้เป็น 9 ของอีเจ้าก้อนนี้กำลัง8ถูกไหม9ก็เด้งมากำลังเหลือ8อีนี่เขียนมันเดิมทุกอย่างเลยนะ นี่ไงคือ f prime gx ก็คือมองไอ้ก้อนนี้กำลัง9เนี่ยได้9อีก้อนนี้กำลัง8และสิ่งที่ใส่เข้าไปคือ gx เพราะฉะนั้นอีกเนี้ยคือ gx จากนั้นก็ต้องคูณด้วย g prime x ก็คืออีก้อนตัวนี้ที่เป็นไส้เนี่ยโดน diff ต่อ diff ต่อออกมาเป็น 2x บวก3ก็คูณติดกันไว้อย่างนี้ แล้วถามว่าหนูจะ diff เท่าไหร่ถึงจะหมด หนูจะ diff ไส้ตัวนี้ด้วยไหมหนูไม่ต้อง diff เพราะถ้าหนู diff หนูก็ได้ 2 แล้วถ้าหนู diff ได้อีกหนู diff ตรงนี้หนูก็ได้0เพราะฉะนั้นชีวิตนี้ f prime x เมื่อไหร่ก็เป็น0ทั้งหมด ลูกโซ่ใช้ทีเดียวพอ เข้าใจที่พูดป่ะ ไม่ต้อง diff ต่อไปเรื่อยๆนะครับ กลุ่มที่3นะครับก็คือของการประยุกต์ การประยุกต์นี่ต้องคุยกันนะครับ ลักษณะโจทย์ โจทย์จะให้ฟังก์ชัน f(x) มาหน้าตาพิสดารนะครับ เขาจะถามหา เช่น ค่าสูงสุด ค่าต่ำสุด จุดสูงสุด จุดต่ำสุด ทำอย่างไร อันดับแรกเราจะต้องหาสิ่งที่เรียกว่าจุดวิกฤตซะก่อน การหาจุดวิกฤตทำอย่างไรครับ คือ f prime x จับเท่ากับ 0 โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวที่เป็น x ที่ทำให้เกิดภาวะอย่างนี้เกิดขึ้น เช่นเรียกว่า c1 c2 c3 อย่างนี้เป็นต้น ใครก็ตามที่ทำให้เกิดภาวะอย่างนี้เป็นศูนย์แต่มันจะมีคนอย่างอื่นอีกที่ทำให้เกิดภาวะ ไม่ได้เกิดภาวะอย่างนี้ แต่ถือว่าเป็นจุดวิกฤต เช่น ของที่ทำให้มันไม่นิยาม แต่ในชั้นนี้เราพูดแค่นี้พอ สมมุติว่ามี x 3 ตัวที่ทำให้ f prime x เป็น0 3 ตัวนี้จะเรียกว่าค่าวิกฤต โอเคไหมครับ ค่าวิกฤตเหล่านี้เนี่ยนะครับจะมีตัวพวกนี้เท่านั้นที่จะทำให้มันเกิดค่าสูงสุดสัมพัทธ์ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ได้ วิธีการตรวจสอบเราจะตรวจสอบที่อนุพันธ์อันดับ 2 f double prime x เราจะตรวจสอบอย่างไรก็คือเราจะเอา c พันนี้หย่อนลงไป ถ้าเกิด f double prime แล้วใส่ c 1เข้าไปมันเป็นของที่มากกว่า 0 แปลว่าตัวนี้ให้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ถ้าเกิดหย่อนเข้าไปเช่นหย่อน c 2มันมีค่าน้อยกว่า 0 มันจะให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์แต่ถ้าเกิดหย่อนเข้าไปแล้ว c 3ออกมาเป็น 0 มันจะไม่ให้ทั้งสูงสุดไม่ให้ทั้งต่ำสุด ส่วนมันจะให้เป็นอะไรนั้นน่ะเรื่องของมันในชั้นนี้เรารู้แค่นี้ก็พอ ดังนั้นคนที่มีสิทธิ์เข้ามาหย่อนในอนุพันธ์อันดับ 2 ต้องเป็น c 1 c 2 c 3ซะก่อน คือต้องเป็นค่าวิกฤตมาซะก่อน นั่นก็แปลว่ามันเปรียบเหมือนกับการประกวดนางงามสองรอบ คนที่จะมีสิทธิ์เข้าแข่งความเป็นสูงสุดสัมพัทธ์ต่ำสุดสัมพัทธ์ได้ต้องประกาศเป็นนางงามค่าวิกฤตมาซะก่อน จากนั้นแข่งเฉพาะนางงามค่าวิกฤตเนี่ยใครว่าจะสูงว่าจะต่ำคุณจะเอาคนอื่นโผล่มาเนี่ยไม่ได้ แล้วตัวเลขตัวนี้เนี่ยนะที่มันเกิดขึ้นมันประโยชน์ของมันมีอยู่เพียงแค่ว่าเปรียบเทียบเท่านั้นเองว่ามันมากกว่าศูนย์หรือน้อยกว่าศูนย์โอเคไหมครับ เพราะนั้นศักดิ์ศรีของมันมันจะเป็น 8 เป็น 9 เนี่ยก็เรื่องของมัน นั่นก็แปลว่าคุณไม่จำเป็นต้องหาค่าที่แท้จริงเพื่อจะเปรียบเทียบ เข้าใจที่พูดป่ะ เช่น คุณรู้ว่า 3 ยกกำลัง9เนี่ย คุณก็รู้แล้วว่าเป็นของที่มากกว่า0คุณไม่ต้องไปยกกำลัง9มาเป็นก้อนแล้วค่อยบอกว่ามันมากกว่า0ใครๆก็รู้ โอเค เพราะนั้นดูแค่ว่ามันบวก มันลบ หรือมันเท่ากับ0ก็เท่านั้น อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ในการ ได้ c แล้วเนี่ยบางทีเขาถามหาค่าที่ให้ ต้องดูดีๆคำถามนะครับบางทีเขาถามคนที่ให้ค่าบางทีเขาถามค่าที่ให้บางทีเขาถามจุดเพราะฉะนั้นลักษณะกราฟจะเป็นอย่างนี้ตัวเนี้ยคือ A ความสูงตัวเนี้ยเป็น B ณจุดเนี้ยชื่อว่า AB A เป็นคนที่ให้ค่าสูงสุด B เป็นค่าสูงสุดที่มันให้ และ AB ก็คือจุดสูงสุดโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นต้องตอบให้ตรงคำถามเพราะฉะนั้นถ้าคำถามก็ถามว่าเฮ้ยรู้แล้วว่าไอเนี้ยสูงสุดใครเป็นคนให้ค่าสูงสุดเนี่ยตอบได้คือ C2 แต่ถามว่าค่าสูงสุดที่มันให้คือเท่าไหร่ก็ต้องตอบ f C2 ต้องเอา C2 เข้าไปแทนที่ฟังก์ชันตั้งแต่ต้น เข้าใจที่พูดป่ะประเด็นอยู่ที่ตรงนี้ว่าบางทีเนี่ยกระบวนการในการทำตัวนี้นะคุณ diff และคุณจับเท่ากับศูนย์ถูกไหมบางทีคุณมีการตัดทอนเกิดขึ้นคุณมีการตัดทอนเกิดขึ้นนะครับคุณจะต้องใช้ฟังก์ชันตั้งแต่ตั้งต้นน่ะเป็นตัวแทนนะครับอย่าไปตัดทอนมันซะก่อนโอเคไหมนะครับ ยังไม่จบเลย กลุ่มถัดมาก็คือกลุ่ม integrate integrate เนี่ยมันก็เป็น integral จำกัดเขตกับไม่จำกัดเขตของจำกัดเขตไม่จำกัดเขตคุณก็ต้องทำไปและอย่าลืมบวกค่าคงที่ขึ้นมาด้วยนะครับถ้ามันจำกัดเขตคุณก็ต้องรู้จักว่าเอาอะไรไปลบอะไรนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือการหาพื้นที่ใต้ curve นะครับการหาพื้นที่ใต้ curve กับการ integrate ไม่ใช่สิ่งเดียวกันการ integrate เป็นเพียงเครื่องมือเพื่อช่วยหาพื้นที่ใต้โค้งเพราะฉะนั้นการ integrate จะเอามาใช้ในการหาพื้นที่ใต้โค้งได้คุณต้องรู้ซะก่อนว่าไอ้เจ้ากราฟนั้นเนี่ยมันลอยอยู่บนแกน x เมื่อไหร่และมันอยู่เตี้ยกับแกน x เมื่อไหร่เพราะ integrate มันลบเบ็ดเสร็จเลยว่าเอาพื้นที่สิริรวมบนลบล่างแต่เราต้องการพื้นที่ทั้งหมดนั่นก็แปลว่าพื้นที่บนเราก็นับพื้นที่ล่างเราก็นับเราก็ต้องแบ่งชิ้นหา นะครับ นี่แปลว่าอีก15นาทีเนี่ยอีก10นาทีเขาจะล็อกประตูเลยไหม ฮะแล้วเราก็จะออกกันไม่ได้ปะ ทุกอย่างเตรียมการไว้อย่างพร้อมสรรพ ถึงเวลาคงกดออดแล้ววิ่งออกไปพร้อมๆกันนะเมื่อหมดเวลานะเอาละดูข้อแรก กำหนดให้ r แทนเซตของจำนวนจริงนะครับฟังก์ชันนี้ส่งจากจำนวนจริงไปยังจำนวนจริง f(x) หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกอีเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยถามว่า a บวก b เป็นเท่าไหร่นะครับมองอย่างนี้น่าตกใจนะแต่คุณไม่ต้องตกใจอีนี่มีแค่ไหน 4f เองคุณค่อยๆสร้าง fx คือ ax บวก b เพราะฉะนั้น f ของ fx คืออะไรครับก็เอา fx คือก้อนนี้เข้าไปแทนที่ตัวมันเองกลายเป็น a คูณอยู่กับ ax บวกกับ b ใช่ปะ แล้วก็บวกกับ b อย่างนี้ โอเคจากนั้นผมก็กระจายออกกลายเป็น a กำลัง 2x บวกกับอะไร 2b ถูกไหมครับพอเราใส่ f ของ f ของ fx ทำยังไงครับก็คือเอาไอ้สิ่งเนี้ยยัดเข้าไปในนี้อีกก็กลายเป็น a a กำลัง 2x บวกกับ 2b คูณอยู่กับขอโทษบวกกับ b อีนี้ก็ยืดออกกลายเป็น a กำลัง 3 x บวกกับ 2ab บวกกับ b ทำอีกทีเดียวกั้นใจ